สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ กาญจนาก็จะพาคุณผู้ชมมาตัดกะหล่ำปมอีกแล้วค่ะกะหล่ำปมของเรานะคะ หัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวก็จะตัดแล้วก็จะชั่งให้คุณผู้ชมดูว่าหัวหนึ่งเนี่ยจะหนักกี่กรัมนะคะ นี่ค่ะ หัวใหญ่มากเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะทำการตัดกันเลย เดี๋ยวรีดไปเขาออกนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ หัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวชั่งให้ดูนะคะว่าจะหนักกี่กรัม นี่ค่ะ คือตาชั่งนะคะ กดดูก่อน เกือบถึง1 กิโลนะคะ เกือบถึง1 กิโล นี่ค่ะ หัวสีเขียวนะคะ ตัดมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ <coughs> เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะคะว่าหนักกี่กรัม คุณผู้ชมดูใกล้ๆเลยนะคะ หัวนี้หนักถึง756 กรัมค่ะ อู้หนักมาก หัวนี้หนัก738 กรัมนะคะ738 กรัม บรอกโคลีของเรานะคะก็หัวใหญ่มากๆแล้วค่ะ พร้อมแล้วนะคะที่เราจะตัดไปทำอาหารนะคะ เห็นไหมคะ หัวใหญ่ไหม ให้ดูรอบแปลงนะคะ ตรงนี้กาญจนาก็ได้ตัดไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยตรงรอยตรงเนี้ย เวลาตัดเนี่ยเราก็จะไม่ถอนนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแขนงอย่างเงี้ยออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแขนงงอกออกมาเราก็สามารถที่จะตัดไปทำอาหารได้เหมือนกันนะคะ ใหญ่มากๆใหญ่มากๆใหญ่เท่าหัวหมวกเลยเนาะ นี่ค่ะตรงนี้ก็ตัดไปแล้วนะคะเห็นไหมเนี่ยตรงนี้แขนงเขาก็งอกออกมาเนาะ นี่ค่ะตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะเห็นไหมคะมีน้ำค้างเกาะที่ใบของบรอกโคลีด้วย นี่เราจะทำการตัดกันเลยนะคะ นี่ได้แล้วหนึ่งหัวนะคะวันนี้เราจะตัดแค่สองหัวพอนะคะเพราะว่าหัวเขาใหญ่มาก แต่แร นี่ค่ะใหญ่ไหมใหญ่ไหม พาถอนราดิเซียนนะคะ นี่ค่ะ ถอนสนุกมาก หัวยาวๆแดงๆขาวๆนะคะ ใหญ่ไหม <laughs> อู้ หัวยาวมาก นี่ค่ะ นี่ก็เป็นดอกป๊อปปี้นะคะ แต่ว่า Kanchana ก็ไม่ได้ปลูกนะคะเขาเกิดเองสงสัยลมจะพัดเมล็ดเขามา แล้วก็มาตกปลิวมาตกอยู่ตรงนี้เนาะ ให้ดูเกสร โอ้ย นี่ค่ะดอกไม้งามๆเลยนะคะ กุหลาบ Kanchana ก็จะมีหลายพันธุ์หลายสีนะคะ สีนี้ก็ชมพูพิงค์ สวยจริงๆ สวยจริงๆ เป็นบรอกโคลีนะคะ ที่เราเก็บมาจากสวนของเราค่ะ ไข่เจียวนะคะ ใส่ต้นหอม หอมมากๆเลย หอมไทยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงมือกินกันเลย กินข้าวกันค่ะ อาหารกลางวัน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ